วันนี้มาเที่ยวสวน ย่าโม ข้าง เขื่อนลำตะคอง ปีนี้รู้สึกว่าน้ำ ลดลงเยอะเลยครับ ฝั่งที่มองเห็นริบๆอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ที่เป็นเสาตอหม้อนะครับ อ่าเป็น สถานที่ก่อสร้างทางรถไฟ ความเร็วสูงนะครับผม ที่มองเห็นไกลๆโน้นนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่มองเห็น แท่นปูนขาวๆตรงนั้นนะครับ เป็นปากอุโมงค์ ทางลอดรถไฟลอดเขาตรงนี้นะครับ